ผู้มุ่งลดความเหลื่อมล้ำของสังคมไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันตำรวจตรีดอกเตอร์ดนุวศินเจริญ
ผมเองก็ได้ทำวิจัยมาโดยตรงทั้งในด้านของ การบริหาร ไอ ที แล้วก็ เทคโนโลยีโทรคมนาคมมาตลอดในปี สองพันแปด ปลายปีนะฮะทางนิด้าเนี่ยได้ได้ส่งผมไปเรียนกับทาง Professor Michael E. Porter ที่ Harvard นะฮะ ซึ่งท่านได้สอนใน หลักสูตรที่ชื่อว่า Microeconomics of Competitiveness หรือในการสร้างความสามารถการแข่งขันเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมสนใจในด้านของเทคโนโลยีโทรคมนาคมด้วย นอกจากนี้เทคโนโลยีเหล่านี้ก็ยังเป็น ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็ความสามารถการแข่งขัน ของประเทศ รวมทั้งส่วนต่างๆของสังคมด้วย ที่ผ่านมาทางทางผมแล้วก็รวมไปถึงทางคณะบริหารธุรกิจก็ได้มีการเข้าไปศึกษา ผลกระทบต่างๆของ สามจี นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเราได้เข้าไปศึกษาความสามารถการแข่งขันของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม อุตสาหกรรม ไอ ซี ที นะ แล้วก็พบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรียกว่าได้ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากในการที่จะ ขับเคลื่อนหรือว่าพัฒนาประเทศต่อไป รวมไปถึงสามารถจะส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้กับบริษัทต่างๆในประเทศ
นักเศรษฐศาสตร์ ผู้มีใจมุ่งหวังพัฒนาระบบโครงข่าย สามจี เพื่อให้ชนบทได้เข้าถึงเทคโนโลยี เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆของสังคม เพื่อให้ประเทศยกระดับความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศ
โครงสร้างพื้นฐานทางโทรคมนาคมส่วนใหญ่เนี่ยจะกระจุกตัวอยู่เฉพาะในกรุงเทพ นะในพื้นที่ภาคกลาง นะแล้วก็ในเมืองใหญ่ๆ นะแต่ว่า ในชนบทที่โดยเฉพาะอย่างในกรณีของภาคใต้หรือภาคอีสานเนี่ย นะเทคโนโลยีพื้นฐานเนี่ยไม่เอาง่ายๆแค่โทรศัพท์พื้นฐานเนี่ยในบางจุดก็ยังเข้าไปไม่ถึง นะ สิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องผลักดันนะทำให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานทางโทรคมนาคมโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทางด้านบรอดแบนด์ความเห็นผมเนี่ยเครือข่ายไร้สายน่าจะเป็นคำตอบเพราะว่ามันสามารถจะเข้าไปครอบคลุมพื้นที่ได้จำนวนมากโดยใช้ ต้นทุนที่ไม่สูงมากนักนะอย่างแรกที่ต้องทำคือต้องมีการ ทำให้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยเข้าถึงส่วนต่างๆของประเทศอย่างที่สองเนี่ยก็คือจะต้องทำการ สร้างระบบการฝึกอบรมนะให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้ในเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโทรคมนาคมต่างๆสิ่งที่สามที่ต้องทำซึ่งหลายคนคิดไม่ถึงก็คือว่า ควรจะต้องมีการแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของการใช้สิ่งเหล่านี้รัฐบาลจะต้องมีมีนโยบายนะในการที่เข้าไปแนะนำให้ ประชาชนนะหรือว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาปรับใช้เทคโนโลยีต่างๆให้เข้ากับวิถีชีวิตของเขาได้เองประเทศไทยเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะมี ข้อจำกัดนะแล้วก็เสียโอกาสค่อนข้างเยอะในการพัฒนา เทคโนโลยีใหม่ๆรวมไปถึงโทรคมนาคมอย่างหนึ่งก็คือมาจากปัญหาในด้านของ การเมืองและกฎหมายนะซึ่งซึ่งในอดีตเนี่ยอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของเราเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของระบบสัญญาสัมปทานนะซึ่งมันนำไปสู่กับความไม่เท่าเทียมกันในการแข่งขันและก็ เป็นการแข่งขันที่ไม่เสรีนะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวปิดกั้นการพัฒนาโทรคมนาคมในประเทศไทย เราเป็นประเทศที่ จำนวนน้อยมากนะครับที่ยังไม่มี สามจี ใช้อย่างแพร่หลายจริงๆนะทั้งทั้งที่ประเทศอื่นเนี่ยไปที่ สี่จี แล้วความเห็นผมเนี่ย นะถ้าเราไม่สามารถที่จะ ทำการยกระดับ การเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลได้เนี่ยในโอกาสที่ประเทศเราเนี่ยจะเข้าไปแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านอื่นเนี่ยค่อนค่อนข้างทำได้ยาก นะสิ่งต่างๆที่รัฐบาลทำไปเนี่ยก็คือการนำเอาเทคโนโลยีไปให้ประชาชนใช้เพียงแต่ว่า ไม่ได้มีการเข้าไปศึกษาความต้องการที่แท้จริงของประชาชนโดยเฉพาะในท้องถิ่นนอกจากนั้นก็ยังไม่มีการเข้าไปทำการฝึกอบรมให้ประชาชนเนี่ยเห็นถึงประโยชน์ของการนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้นะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้าปัญหาเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยโอกาสที่ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างทำได้ยาก เมื่อปีที่แล้วเนี่ยการจัดตั้งการประมูลคลื่นความถี่ สามจี คือ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่า หน่วยงานของรัฐบางหน่วยเนี่ยที่มีรายได้มาจากสัญญาสัมปทานเนี่ยนะครับก็คงต่อต้านขึ้นมาก็มีการฟ้องศาลปกครองนะครับก็ทำให้เมืองไทยเราเสียโอกาสอีกแล้วในการใช้ สามจี ทั้งๆที่ณตอนนี้ มันเป็นปลายชีวิตของ สามจี ในโลกนี้ละเราได้มีการจัดตั้งกสทช.นะหรือคณะกรรมการกิจการวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ย ซึ่งหลังจากมีกสทช.เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมรวมไปถึงวิทยุโทรทัศน์ก็คือ มันจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายจากระบบสัญญาสัมปทานเนี่ยไปสู่ระบบ ใบอนุญาตบริษัทเอกชนต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้นะไม่มีการไม่ได้เป็นการผูกขาดโดยรัฐหรือถูกควบคุมโดยรัฐนะแต่องค์กรอิสระหรือกสทช.เนี่ยจะเป็นส่วนในด้านของจะเป็นผู้กำกับดูแลนะซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ไม่ไม่ขึ้นอยู่กับทาง รัฐบาล นะในส่วนของใบอนุญาตเนี่ยนะครับจะจะไม่มีรูปแบบของ ของค่าตงที่อยู่ในสัญญาสัมปทานนะค่าบริการจะถูกลงทำให้เกิดการแข่งขันที่เสรีมากขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้ก็คือเป็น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 ไทม์ไลน์ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม ประชาชนได้ประโยชน์อะไรจาก สามจี สี่จี หรือ เทคโนโลยี mobile broadband อื่น เช่น WiMAX ที่อาจจะกำลังจะเข้ามาในไม่ช้านี้ การได้มาทั้ง สามจี สี่จี WiMAX เนี่ย นะ มันจะเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เรียกว่า Internet of Things จะเห็นได้ว่าณตอนนี้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะเวลาพูดถึงคอมพิวเตอร์เนี่ย เราไม่ได้พูดถึงเราไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ พี ซี หรือแล็ปท็อปอีกต่อไป นะ โทรศัพท์ทุกวันนี้ก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ สามารถใช้เป็นคอมพิวเตอร์ได้ สามจี สี่จี WiMAX เนี่ย มันจะทำให้ ผู้ใช้โทรศัพท์เนี่ยกลายเป็นผู้ใช้คอมพิวเตอร์ เป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะสามารถทำให้ เข้าถึงข้อมูลได้เช่นเดียวกับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต นะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ประชาชน นะ จะได้รับนะครับ ทางกสทช.เนี่ยก็จะต้องมีการจัดประมูลคลื่นความถี่ สามจี หรือ สี่จี หลายบริษัทที่ผมได้ยินมาตอนนี้สนใจที่จะมุ่งไปเน้นไปที่ สี่จี มากกว่าแล้ว แน่นอนที่สุด กสทช.ต้องมีการกำหนดกรอบกติกาในสำหรับผู้ ได้รับใบอนุญาตเนี่ยต้องมีภาระนะต่อสังคมด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของการหาผลกำไรอย่างเดียว เพราะมิฉะนั้นเนี่ยเราก็จะกลับไปสู่ ความผิดพลาดเก่าๆในอดีตที่เทคโนโลยีเนี่ยมันมีอยู่เฉพาะ เข้าถึงได้เฉพาะกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นในประเทศไม่ได้เข้าถึงในลักษณะ ในลักษณะใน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 ภาพรวมนะครับ ในส่วนของทางทางหน่วยงานวิชาการเนี่ย อันนี้ที่ผมเห็นได้ชัดว่าเราสามารถจะทำได้ก็คือเราสามารถที่จะ ให้ความรู้กับประชาชนในด้านของเทคโนโลยี นะสามารถที่จะเข้าไป ชี้ทางให้ประชาชนเห็นถึงประโยชน์ต่างๆที่เขาสามารถจะนำเอาเทคโนโลยีสามารถที่จะนำเอาโทรคมนาคมเนี่ยเข้ามาใช้ได้ ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก คนที่อยู่ในวงการเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ เ, เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะเพราะมิฉะนั้นก็สามารถก็จะ ไม่ทันคนอื่นหรือล้าสมัยได้
ช่วงหน้า
คลื่นความถี่เนี่ยเป็นทรัพยากรของชาติที่มีจำกัด รัฐบาลจะให้บริษัทไหนประกอบการไปแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ ต้องมีเงินมาเข้าคลังนะครับ ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของประเทศ แต่ทีนี้ถ้า ถ้าสูงไปก็จะผลักภาระไปให้กับประชาชน